โรคฉี่หนูภัยเงียบที่พบได้มากในช่วงหน้าฝน ผู้ที่ติดเชื้อก็จะมีอาการปวดหัว ปวดตัว ปวดกล้ามเนื้อ มีไข้สูง คลื่นไส้อาเจียน และถ้าหากปล่อยไว้เนี่ย ก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตได้เลยนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวไป เพราะว่าโรคฉี่หนูเนี่ยสามารถป้องกันได้ค่ะ เรามาดูวิธีกันค่ะ
ทำความสะอาดที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังหรือสกปรก ด้วยการกำจัดแหล่งน้ำท่วมขัง โดยใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และฆ่าเชื้อโรคค่ะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำสกปรก แนะนำให้ใส่ถุงมือ โดยเฉพาะคนที่มีบาดแผลตามร่างกาย อาจเสี่ยงได้รับเชื้อโรคหรือเป็นโรคฉี่หนูได้เลยค่ะ หลีกเลี่ยงเดินลุยน้ำท่วมขัง เพราะอาจได้รับเชื้อโรคจากน้ำสกปรก แต่หากจำเป็นต้องเดิน แนะนำสวมใส่รองเท้าบูทก่อนนะคะ หากสัมผัสน้ำสกปรก ให้ทำความสะอาดทันที และเช็ดให้แห้งสนิท เพราะถ้าหากปล่อยทิ้งไว้นานๆ อาจเสี่ยงติดเชื้อโรคได้ค่ะ
ช่วงหน้าฝนเนี่ยอาจเจ็บป่วยได้ง่าย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แนะนำซื้อประกันสุขภาพ หมดห่วงเรื่องภาระค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าห้อง ค่ารักษาพยาบาล หรือค่ายา ประกันก็จะดูแลให้หมดค่ะ พร้อมนำมาลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ เข้ามาเลือกประกันสุขภาพที่ตรงใจคุณได้ที่ bolttech dot co dot th ค่ะ